โอ้ยขอบคุณลูกพีชครับ
ไว
มาแวะบอกฝันดีอย่าเพิ่งไปจี้ อวยพรวันเกิดให้น้องโบย่าหน่อยฝันดี เอ้ยฝันดีอะไรล่ะ Happy Birthday นะคะโบย่า ดมเต่าหน่อย แต่มีนาตีนเหม็นจริงนะ อันนี้ confirm
แต่ข้าไม่ตีนเหม็นแล้วนะวันเนี้ยข้าอาบแล้วเผื่อเองอยากดม
เอ็งว่าเอ็งดมของข้าก่อนปะล่ะ
ไม่เป็นไรเพราะเองไปมาทั้งวันนี่ข้าแบบนอนสะอาดอยู่ห้อง
เอาเหอะ รอตั้งแต่เกิดอะไรนะ อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ทุกคนยังสามารถ
ไม่อยู่
กดจิ้มตะกงตะกร้าสินค้าเอ่ยใดได้อยู่นั้นเนี่ย
ไม่มันย่อยทุเรียนทอดเมื่อกี้อยู่ เออ
พี่อมน่ารัก
ก็เอาดี
อ้าวนี่เข้าใจ คือนี่เข้าใจมาตลอดว่าซื้อกางเกงช้างมาสองร้อยสรุป ไอมีนามันต่อให้ว่ะ
ข้าอุตส่าห์แบบแบกหน้าต่อเขาทั้งที่ของราคาถูกอยู่แล้ว
ถึงก็ต้องแบกเลยเหรอ มันหนักมากเลยดิ
<laughs> ข้าแบบ
แต่ตอนนั้นข้าคิดว่ามันถูกมากแล้วนะ อุ้ย
มันถูกได้กว่านี้อ่ะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
น่ารักขึ้นมาเลยไง
แล้วยุ่งอะไรอ่ะ
อ๋อโอเค
เองจะให้ข้าน่ารักกับเองคนเดียวเลยดิ
ก็ใช่อะดี
จะหยุดยังอ่ะ หยุดได้ยังอ่ะ เองจะหยุดได้ยังอ่ะ
ข้าไม่หยุดหรอกโอ้ย
บางครั้งข้าโยนอะไรไป เองมองผ่านก็ได้นะ โอ้ย ช่วยหยุดที
จีคือใคร
ไม่แบบช่วยหยุดทีที่ที่ว่าแต่ว่าทีก็เหมือนดี แต่ว่าที่จริงชอบใช้คำว่าดู
เป็นเรื่องของชีวิต
อ้าวก็มันใช้อย่างนี้จริงๆทำไมอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
เอาดิ
ทำไม
เดี๋ยวก็ตบกันตรงนี้ข้าไม่ห้ามนะข้าจะเป็นกรรมการ
<laughs> เอ็งไปร่วมวงตักดีเหรอ
ข้าชอบสื่ออยู่แล้ว
ผมจริงไหมผมจริงค่ะทุกคน โอ้ยอยู่กันมารู้จักกันมาก็ตั้งนานแล้วช่วยเชื่อหน่อยได้ไหมล่ะเรื่องผมนะ
ถ้าเองได้ไปฮ่องกงอ่ะข้าฝากซื้อเองซื้อสร้อยได้ปะ
เองก็ไปกับข้าดิ
ก็ข้าพะ
กับข้าซื้อตั๋วให้แต่ว่าเป็นตั๋วตะคอนชายแอร์นั่งตามไปนะ
เฮ้ ย
เองดูมันนั่นเลยอะ
รันชุดล่ำมาก
ดันทุลัม
รันชุดล่ำสุดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณสำหรับคอกกี้ค่ะ เองเดี๋ยวซื้อตั๋วให้ออกเดินทางก่อน เดือนหนึ่ง
ไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็เจอกันพอดีที่ฮ่องกง
ขนาดขนาดนั้นน่ะ
เออทำไมโทรศัพท์นี้มันชอบเบอร์วะ ผี ผีในห้องพี่มีนาสวยมาก เอา เองเรียกข้าว่าเป็นผีเลยอ๋อรับหลังอะ
ก็ใช่อะดิ
ที่เองเป็นสัมภเวนี่ยังไม่ว่าเลยนะ
สัมภเวตุ้ย
ไปเรื่อยอ่ะ
เออพูดไปเรื่อยไปเปื่อย
มีนาเราไปเอาช้างหน่อยดิ เราไปเอาช้างหน่อย
ที่ไหน
ใส่วิกทำไมจะหยุดยัง
เขาไม่เอาขึ้นมาให้เหรอ
ไม่ให้
ถอดวิกโอนหนึ่ง
เขาบอกว่าไม่ให้เหรอ
ไม่บอกให้ลงไปเอาให้เพราะไม่มีคนเดินงานเนี่ยแหละ
ร้อยโอนก่อนเดี๋ยวจะถอดให้ดู อุ้ยขอบ
ชาสัตว์
ค่ะ ไอจะไปนอนก็ไปดิรำคาญว่ะ
แม่จะอยู่กับแฟนสองคนเลยดีแม่
เอาเหอะ
เองค่าถามเลยหน่อยดิพาสปอร์ตเงี้ยค่าลงไปรูปหนึ่งอ๋อก็ถูกแล้วไม่เป็นไร
อืม การจะอยากจะเป็นคนโด่งคนดังอะ
แต่ทำไม่เป็น
เราเองไปยุ่งอะไรอะเขามันก็เป็นเรื่อง
แต่ทำไม่เป็น แม่ปกป้องเลย
อ่าช่วยไม่ได้
พ่อชงเข้มสุด ก็ดูหน้าพ่อดิ เอาจริงไอ้มันหลอกกว่าผู้ชายบางคนเองนะ
อืมเอาเหอะ
ถ้ามาตัดผมสั้นนะ
โอ้โห
พรุ่งนี้พาไปตัดผมไหม เดี๋ยววันไหนพี่ว่างพี่จะพา พ่อไปตัดผมเอง
ช่วยมาคุมพฤติกรรมที่สันดานนี่หน่อย
<laughs>
หลายรอบละ
อืมว้าเลิศเห็นไหม
<laughs> ไม่ค่ะแค่พูดตามที่คำมันมา
อยู่พอดีแหละ
พี่โป้ง
อย่างนั้น
<laughs> พี่โป่งหรือเปล่า
พี่โป
พี่โป้งคืออะไรอ่ะ
ไปทำไมอ่ะ
ไทยแลนด์ อะไร
พี่อุ้มทานข้าวยังครับ
สวัสดี
เอออ่าอ่ะ
ไทยวะ
อิ่มแล้วครับเองเห็น
ออเดียนคืออะไร overall ใช่ป่ะที่เองเคยบอกค่ะ
เออ overall
พี่อุ้มพรุ่งนี้มีงานไหมมีฮะ มีพรุ่งนี้มีไลฟ์ด้วยนะของแบรนด์พี่เสียแป้งนะฮะ
อ๋อ มิสแกรน
ไปดูกันเยอะๆนะฮะ พรุ่งนี้จอยแน่ เพราะมีคนไปด้วย
แน่นอน
เท่ากับ ไปกับควีนเต่านะคะ
จบละมันช็อตอ่ะ
อ่ะแล้วเองสอนข้าหน่อยว่าเอาลิงก์ TikTok ทำไง
มาไลฟ์นานอย่างมานานแล้วไม่นานหรอกแป๊บเดียวเอง
เออกด เอาอะไรอ่ะ
เอาลิงก์ TikTok ไปใส่ในนั้นอะ
เกียร์มงอินเตอร์วันไหน โอ้โห ถ้าจะอวยกันขนาดนี้ เบฟใส่วิกทำไมหยุดหยุดวิกยัง นี่ไม่ได้ใส่วิกนะ ขอดูพี่มีนาหน่อย
ไม่ทราบอ่ะ
มันมีสิ่งที่มันไม่น่าดู
เอาคลิปปะ
กั้นขวางอยู่ก็เลยไม่อยากให้ดู
เอาคลิปปะ
มันได้ปะ
อะไรอยู่ข้างหลังไม่
ไม่
เอาคลิปที่มันยอดเยอะๆ
เล่นนะฮะ
ก็มีแค่เนี้ยมีอีกปะ
<laughs> มีแค่นี้ที่ร้านหนึ่งแล้วก็มีคลิปที่ค่าถ่ายห้องไอ้อุ้มก็ร้านหนึ่ง
ควีนอุ้มควีนเต่า แล้วนั้นเบบไป
ไม่หรอ
คอนพิก้าไหมไม่น่าจะว่างไปฮะ
เออ แต่มันจะดู
แต่
นี่อันนี้
กระเลอะกระลัง
ก็ยังรักจองกุกอยู่เหมือนเดิมนะ
อันนี้อันนี้เอง
ไม่น่าดูเท่ากับคุณ
นะ
แล้วก็ใส่ไปให้ใส่
พ่อ ใช้แชมพูอะไรอะ
ใช้มะกรูดจ้ะ
นี่สระผมด้วยน้ำเปล่านะ
อ๋อ ถึงว่าผมพันกันตลอด
สภาพผมตัวเองน่าเกลียดนี่ยังไม่ว่าเลยนะ
เนี่ยก็พูดอยู่อันนี้คือว่าละ
อืมอืม แต่ก็เนี่ยก็ได้รู้ไว้ไง เพราะว่าการที่เราว่าคนอื่นอ่ะ
อืม
มันก็หมายถึงเราก็สามารถตอบโต้ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
เอาดิเอาอีก
ก็แล้วแต่แล้วยังไงต่อ
ไม่ค่าชอบว่ะ
แล้วไงต่อ
ชอบอะไรอะ <laughs> ชอบไอไอเหรอ
ข้าไม่เล่นด้วยแล้ว
<laughs>
ข้าอ้วกพุ่งและเอ็งช่วยข้าอีกรอบหนึ่งได้ปะเอาลิงก์ไงเหรอ
เริ่ม บ้านอยู่กัดหลวงใช่ไหมอะ ใช่แล้วครับ
นี่ไงอ่ะ
เอาเอาลิงก์ทวิตเตอร์อย่างงี้ได้ปะ ก็
เบบ
ครับ
มันขึ้นว่าโซเชียลมีเดียอื่นๆอะ
เรียก หาคู่รักนักบุรี หยุ่มกันเอาอีกผู้
แฟนเพจเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ง่วงหรอคะจะให้ไปนอนแล้วหรอ
แฟนเพจคืออะไร เพจบุก
แฟนเพจมึงอ่ะ
กูไม่มีเปิดแฟนเพจ
เอาแล้วมีนา
แต่มีด้อม
อมอะอุ๊ย
ลีลาอ๋อเขาเปิดเหรอ
คุณมิยอง
เออ
นอนทับโทรศัพท์เหรอเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อนได้ปะแป๊บนึง
ทำไมต้องถอนหายใจใส่ด้วยอะ
ก็
แล้วจิจะทำไม
อยากรู้ดีได้ปะคุยกันสองคน
ข้าได้ชื่อด้อมห้าแล้วนะเว้ยข้าได้ชื่อด้อมห้าแล้ว
ฮะมีดอมห้าแล้วอ๋อตามมาติดๆเลยนี่ว่า
เออดอมดอมควีนอม
โอ้โหเอ็งจะอยู่ถูกพื้นที่อะไรเงี้ย
ดอมควีนอม
อืมแต่เขาจะบอกอะไรให้ปะล่ะ
อะไร
ทำไม พูดดิ
ว่า ว่าก็ข้ากำลังจะเปิดดอมหกละอะ
โอ้โห
ความขายด้อมเองเหรอ
หรือว่าดอมหา
หนึ่งอุ้ยขอบคุณครับ
โป่หินเหล็กไฟเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าด้อมเขยยายทุเรียนเหรอ
เป็นเรื่อยอะ
ก็ยังอยู่เรียนเขาชอบค่ะบอกค่ะเดินกระชับ
จบ
<laughs> ทุกคนขอเล่าให้ฟัง นี่โทรหายายทุเรียนว่าเออ นี่มีลูกสาวเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วนะอะไรอย่างนี้
ร้องไห้ปะ
แล้วก็เลยบอกนางว่า เนี่ยเดินนัดไม่ได้แล้วต้องเดินแต่โลตัสแล้วเนี่ย นางก็บอกว่าโอ้ยมีนักข่าวมาหาที่บ้านเป็นไงเขาเป็นคนโด่งคนดัง
ไปทวีตที่คุณต้องการแล้วกด
เสร็จแล้วเขาก็บอกเขาก็ถามถึงมีนาเขาบอกว่ามีนาเขาเดินกระชับ
อันนี้
<laughs> เดินกระชับมันเป็นจังไหนวะ
ไอ้ไอ้มาเลยใกล้หน้ากูกูอยากถีบมันเลยอะ
เว็บเรียกโฮหน่อยโฮไหนอะ
แหม่มันขนาดนั้นเลยอ๋อ
สร้างห้าหกรอบมีคนอยากเข้าเยอะจริงอะเปล่า อุ้ยคุณมิยองคุณมิยองอะไรเนี่ย เองเห็นเป็ดเป็ดอะไรอะ
ไม่ใช่เอาแชร์โปรไฟล์อะเดี๋ยวหาก่อน
เห็น
ข้าเคยรู้สึกว่าเหมือนเคยทำได้
เองเห็นเป็ดเองเลี้ยงเป็ดเหรอ เองเลี้ยงเป็ด
ข้ากินเป็ดเนี่ยเป็ดตั้งอยู่หัวเตียงน่ะ
ไปเรื่อยไปเปื่อยนะอุ๊ย
แต่เป็นเทคเป็ดอันเนี้ย
เป็ด เออก็เป็ดนี่ไง
อร่อยปะ
อร่อยแต่กินตัวที่สีฟ้า
ถ้าเป็นสีอื่นไม่อร่อยอะ
สีเขียวไม่ค่อยอร่อย
เวอร์
เป็ดมีนาโตยังโตแล้วเนี่ย
โตในท้องมันอะ
ขี้เต็มห้องไปหมดเลย
โตในท้องมันอะ
ว่า
ใครอยู่กับพี่อุ้มบ้าง
เดี๋ยวคืนนี้ต้องกินไอ้นี่แหละไฟเบอร์
อยู่กับลุง แล้วก็กับมีนา
ไปเรื่อย
โมโหว่ะกับแค่การเอาลิงก์ติ๊กต็อกมันจะยากยังไงวะ
หน้าเองเหมือนลุง จะเมนจนกว่าเว็บจะอ่านอ่านแล้วน้อมหก
อ๋อต้องเข้าในอันนี้เข้าเข้าในซาฟารีอะ
ด้อมเขยทุเรียนโนหนึ่งเอา
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เถอะนะ ร้องเพลงไหมคิดถึง
บัสโซ
อะ
เอ็งรอก่อนดีค่ะเราไม่เข้าใจ
ไม่พูดแรงอย่างเงี้ย
ข้ากำลังอยากได้ติ๊กถูกกับเขาบ้างอะ
แล้วทำไมไม่ขอตั้งนานเพิ่งมาขอตอนนี้
ข้ายังทำไม่เป็นเลยแค่เอาลิงก์ทวิตเตอร์ตัวเองข้ายังทำไม่เป็นเลยเนี่ย
ยุ่งอะไรอ่ะ เออทุกคนรู้ปะอ่ะ
แล้วอยู่ด้วยกันอะ <laughs> ไม่รู้อะไรทั้งคู่ อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยซินจากเวียดนาม
อืมเห็นบะหมี่หยกแล้วอยากกินเลยเมื่อกี้
เออจริงสั่งมา
บะหมี่หยก
เองเนี่ยไหมไม่เนี่ย
เลยปะล่ะ
บะหมี่หยกเป็ดย่าง เอ็ม เค อย่างเงี้ยโอ้
เออเอ็งสั่ง
ตอนนี้เหรอ
โหโอ้โหแล้วตีหนึ่งอ่ะก็คิดดู
มาเหอะข้าหิวละอ่ะ เพิ่งจะเที่ยงคืนเดี๋ยวเขามาส่งตีนึง
เอ็มเคไหนเขาจะอยู่ล่ะ
เองมาร้องภาวะลูกเลิฟด้วยกันเร็วหนึ่งสองสาม ภาวะโลกลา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  love you ฝากเธอแก้ไขได้ไหมแค่ love me too
ข้าไม่รู้เนื้อตอนนั้นข้ายืนอ่านหนังสือเลยแล้วเอ็งมาชวนข้าร้อง
เอ้ยร้องเพลงอะไรเป็นวะ เพลงไอซ์เหรอ
เองเลย
เพื่อนกูปี
เขาอ๋อแต่นั้นเขาให้เลือกเฉพาะนี่นะ
ใช่ แล้วตอนนี้ร้องเพลงอะไรได้บ้าง ไม่ได้สักเพลง
มันก็ต้องมีที่มันได้อยู่ดิ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ข้าอยากร้องฉบับปรับปรุงอ่ะ
ก็ลองที่
อ่ะร้องดิเนี่ยร้องร้องให้ฟังหน่อย
แค่หุบปากอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าหมายถึงบทตอนนั้น
ไม่ใช่อ่ะ ไอ้ไอ้ลองก่อนตอนเนี้ยลองลองให้
ไม่ร้องให้ฟังหน่อย
มันขึ้นว่าไงนะ
ฟังดี
เนี่ย <laughs> เป็นเหมือนกัน